House Sakura School.
สวัสดีจ้า วันนี้ก็กลับมาเจอกับแอดมินอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปรีวิวบ้านอีกแล้วจ้า ก่อนจะไปรีวิวบ้านของเราทุกคนก็ต้องใส่ ID ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ งั้นก็ทำตามแอดมินเลยจ้า จะได้ไม่เสียเวลากัน เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตใส่ ID ให้ทุกคนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเค งั้นก็ทำตามแอดมินเลยจ้า กดตรงนี้นะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงที่ Save ID ได้เลยจ้า ID แอดมินตรงนี้นะคะ กดตรงที่ Save ID จ้า ID แอดมินจะให้เรียบร้อยแล้วทุกคนก็สามารถลองเอาไปเดินได้นะคะ งั้นแอดมินขอกดโอเคแล้วนะ กดโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดคำว่าดาวน์โหลดอีกทีนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอนิดนึงก่อนรอให้มันเต็มก่อนเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถกดออกได้เลยจ้า ดูก่อนว่าเออบ้านของเรามันอยู่ไกลหรือเปล่า ว้าวทุกคนบ้านของเราก็อยู่ไม่ไกลมากนะจ๊ะทุกคนอยู่ประมาณเอ่อสองร้อยเมตรเนาะวันนี้แอดมินจะเดินทางไปตามลูกศรที่เขาปักหมุดไว้ให้นะคะ วันนี้แอดมินขออนุญาตบินไปตามที่เช่นเคยอีกแล้ว ก่อนจะไปเราต้องแบบขึ้นให้สูงๆก่อนนะจ๊ะทุกคนเราต้องบินไปสูงๆนะจ๊ะแอดมินอยากเห็นมากๆเออว่าบ้านของเราอะหน้าตาเป็นยังไงสวยหรือเปล่าเนาะงั้นก็ไปกับแอดมินเลยจ้า ไปแล้วนะคะทุกคนเนาะไปแล้วไปเรื่อยๆ เราต้องบินไปเรื่อยๆนะคะทุกคน อืมไปอีกว้าวทุกคน บินแค่แป๊บเดียวก็ถึงแล้วจ้า ว้าว เป็นบ้านคนจนของเรานั่นเองจ้า โอ้โห น่ารักมากๆเลยดูสิ ว้าว แอดมินไปดูหน้าบ้านก่อนนี่ไง หน้าบ้านของเราอุ้ยบ้านคนจนนะคะทุกคน น่ารักมากๆเลยเดี๋ยวแอดมินหาที่ลงก่อนอึ๊บขอลงหน้าบ้านกันแล้วกันถึงแล้วนะคะทุกคนอันนี้น่าจะเป็นหน้าบ้านของเรานะคะเขาเรียกว่าบ้านคนจนจ้า น่ารักสุดๆเลย ส่วนข้างๆบ้านของเรานะจะเป็นแปลงปลูกผักนะคะ สามารถปลูกผักเข้าไปรดน้ำต้นไม้ได้ค่ะ มีทั้งหมดสองแปลงนะจ๊ะทุกคนสามารถเข้าฝั่งนี้ก็ได้น่าจะเป็นต้นมะละกอกับต้นแอปเปิลแน่ๆเลยแอดมินคิดว่านะจ๊ะหลังบ้านก็มีบันไดขึ้นไปเหมือนกันแต่แอดมินขออนุญาตยังไม่ได้ขึ้นไปนะคะส่วนหลังบ้านของเราก็มีห้องน้ำห้องอาบน้ำด้วยน่ารักสุดๆเลยส่วนอ่ะตรงนี้น่าจะเป็นอ่างอาบน้ำเก็บน้ำแบบซักเสื้อผ้านี่นุ่นว้าทุกคนมีโอ่งน้ำด้วยนะคะน่ารักสุดๆเลยโอ้โหบ้านของเราเล็กแต่น่าอยู่มากๆที่สำคัญมีจักรยานด้วยนะคะจักรยานของเรามีทั้งหมดสามคันเลยจ้าโอ้โหน่ารักสุดๆเลยเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตขี่จักรยานแป๊บนึงก่อนนะคะอือหือขี่ไปเลยค่ะทุกคนโอเคเราก็ต้องขี่ไปเรื่อยๆๆโอเคพอแล้วเราไปรีวิวที่อื่นดีกว่างั้นก็ตามแอดมินมาเลยนะจ๊ะส่วนหน้าบ้านของเราก็มีเก้าอี้นั่งด้วยสามารถนั่งแบบสบายๆได้ค่ะเห็นไหมอืมน่ารักมากๆเลยจ้า โอเคงั้นแอดมินจะพาทุกคนขึ้นไปดูข้างบนบ้านดีกว่าว่าข้างบนบ้านของเราจะสวยสักแค่ไหนงั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้าว้าตอนนี้แอดมินก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะเข้ามาข้างในแล้วก็เจอทีวีด้วยสามารถดูทีวีได้นะคะน่ารักแล้วก็น่าอยู่มากเข้ามาข้างในเนี่ยโอ้โหเจอที่นอนเลยค่ะที่นอนของเราก็ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะคะทุกคนเนาะเพราะว่าบ้านคนจนของเราก็น่าจะมีประมาณนี้แหละส่วนเข้ามาข้างในก็จะเป็นห้องครัวของเรานะคะสามารถเข้ามาทำกับข้าวหรือว่าอุ่นนี่อุ่นนูได้ดูสิน่ารักสุดๆเลยนะคะฝั่งนี้คืออะไรเดี๋ยวมินขอดูนิดนึงก่อนนะคะ อ๋อมันดูไม่ได้อะค่ะทุกคนอ๋อฝั่งนี้น่าจะเป็นที่เก็บถ้วยเก็บจานของเรานั่นเองจ้า อ๋อก็น่ารักน่าอยู่เหมือนกันนี่นะโอเคเดี๋ยวมินขออนุญาตเข้าไปดูอ๋อ อันนี้สามารถออกหลังบ้านได้นะคะโอเคก็บ้านของเราก็น่าจะเป็นน่าจะมีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตเข้าไปดูข้างในเหมือนเดิมดีกว่า อ๋อข้างในเหมือนเดิมก็ไม่มีอะไรมากก็มีประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนโอ้น่ารักน่ารักอยู่แต่แอดมินขออนุญาตลงไปหลังบ้านเหมือนเดิมดีกว่าเนาะโอเคตอนนี้แอดมินก็ออกมาหลังบ้านแล้วนะคะบ้านของเราเล็กจริงแต่น่าอยู่มากๆแอดมินขออนุญาตแบบเออดูรอบๆบ้านก่อนว่ารอบๆบ้านของเราจะสวยสักแค่ไหนงั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้า โอเคนะจะมีประมาณนี้แหละก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะวันนี้แอดมินก็ขอลาทุกคนเท่านี้ก่อนนะคะขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะที่ติดตามอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะถ้าแอดมินพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยให้ด้วยค่ะขอบพระคุณมากๆสวัสดีจ้า